สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่ที่ พาพ่อตาตะลอนเที่ยวกรุงเทพอยู่นะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วก็พากันไปที่ เซ็นทรัลเวิลด์แต่วันนี้ก็จะข้ามฝั่งไปที่บิ๊กซีแล้วก็จะพาไปเดินสกายวอล์กซึ่งเป็น ทางเดินเชื่อมระหว่าง อาคารต่างๆที่กรุงเทพนะครับ วันนี้พาพ่อมาเดินบิ๊กซีฝั่งตรงข้ามเวิลด์เทรด มาดูว่ามีนักท่องเที่ยวมาจับจ่ายใช้สอยเยอะแค่ไหน แต่ละคนก็มาหิ้วของ ลุงพลัง นักท่องเที่ยวมาซื้อของเยอะของไปกิน มีแพ็คของกลับบ้าน ห้างนี้ขายดีสุดอ่ะ
ของกินหมด
ของกินของแห้ง
ขนม
ขนมทุกอย่างของเครื่องครัวก็มี เขาซื้อเสร็จแล้วเขาจะไปแพ็คที่นู่นนะเขาจะมีจุดรับแพ็คให้ แบบแน่นเลยอ่ะ เนี่ยเขา มาซื้อแล้วก็แพ็คกลับบ้านมั้งนี่ คนต่างชาติเนี่ย มาซื้อเลือกซื้อเลยของไทย ของดีแพ็คเสร็จแล้วเขาก็ส่ง ขนมาแล้วก็ แพ็คของเอาออก ที่นี่ ของกันเยอะๆ แล้วก็แพ็คกลับบ้าน เห็นบ่เมืองไทยเห็นบ่พ่อ ถ้าเขาเจ้าบริหารจัดการได้ดีคนมาเที่ยวเขาซื้อของเห็นไหมอย่างที่พ่อบอกเนาะ บ่ต้องเขายิบยุบย่อยๆเก็บตังค์จักหน่อยเก็บตังค์นี่นะ พอเขามาเขาก็ซื้อของเงินกับเขาไทยเนาะ
แม่น
บิ๊กซีราชประสงค์ พาพ่อเขามาดูว่านักท่องเที่ยวเขามาซื้อของอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดเลย ซื้อเสร็จก็แพ็คกลับบ้านกัน เป็นบิ๊กซีสาขาหนึ่งอ่ะที่คน มาซื้อของกันเยอะมากวันหนึ่งขายไม่รู้ได้กี่เท่าไหร่ คนหลายไหมพ่อหลายเนาะซื้อของเต็ม
ได้อยู่ซื้อบอน ฝากเมื่อวานนี้
เนี่ยเห็นไหมหิ้วกันมาคนละถุงสองถุง ถ้าไม่เยอะถ้าเยอะเขาจะใส่กล่องแล้วแพ็ค กลับบ้าน แสดงว่าของไทยอะถูกว่ะมันถึงซื้อขนาดนี้เนาะ
อืม
จากห้าง บิ๊กซีมาเดี๋ยวก็พาพ่อเดินทะลุฝั่งไปทะลุเกสรวิลเลจ เกสรพลาซ่าเดิมนะฮะเข้ามาเพราะว่ามันมีทางเชื่อมถึงกัน เดี๋ยวจะพาพ่อออกไปข้างนอกไปเชื่อมสะพาน ทางเดินอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวไปเดินกัน ตอนนี้ก็พาพ่อออกมาข้างนอกห้างเกสร เมื่อกี้ออกไม่ถูกเพราะว่ามันมีทางเชื่อมออกกับ รถไฟฟ้าอยู่ข้างบนแต่หาทางออกไม่ได้ ก็เลยมาเจอทางลงข้างล่าง นี่พามาดูวิวบรรยากาศ ของถนนราชประสงค์ เนี่ยพ่อเนี่ยข้างหน้าเนี่ยไฟเขียวแดงเนี่ยคือแยกราชประสงค์ เขียวแดงตรงเมื่อกี้ เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าขึ้นไปข้างบน ก็จะเห็นชัดกว่านี้ อันนี้เขาเรียกว่าแยกราชประสงค์เนี่ยตอนนี้ก็พาพ่อ มาที่ทางเดินของสกายวอล์กข้ามแยกราชประสงค์เนี่ยออกตรงนี้แหละแต่ว่าออกว่าถือเมื่อกี้หลง มา 2-3 รอบแล้วหลงทุกที่เลย หาช่องออกมาเจอเนี่ยมันจะออกมาตรงนี้แหละพาพ่อมา แยกราชประสงค์ มาดูรถไฟ ที่ ข้ามแยกราชประสงค์มาซึ่งรถไฟช่วงนี้ก็จะออกมาจากเซ็นทรัลออกจากสยามศาลท้าวมหาพรหมเนี่ยช้างเอราวัณเนี่ยพ่อ จะศักดิ์สิทธิ์ คนจีนจะมาขอร้ายเนี่ยเห็นไหมคนจีนจะมาบวงสรวงจะมาขอพรเห็นไหมถ้าเขาเจ้าเสร็จเขาเจ้าจะมาถวายช้างเห็นไหมบอกบนช้างเห็นบ่ช้างเต็มเลยเห็นบ่
เออ
คนก็จะมากราบไหว้หรือว่าคนจะมาบนละครล่ำเห็นบ่คนเขาเจ้าล่ำอยู่คน ล่ำอยู่ไอ้ตรงศาลาเห็นบ่ เนี่ยเขาเจ้าจ้างเนี่ยนะจ้างล่ำเนี่ยนะ ผู้ใดสำเร็จว่าถ้าลูกสำเร็จตัวเนี้ย ก็จะถวายละครล่ำหรือว่าถวายช้างทองช้างดำก็แล้วแต่ผู้ใดสำเร็จเขาเจ้าก็มาถวาย หรือว่าผู้ใดถวายละครล่ำก่อนก็ได้ก็แล้วแต่คนศรัทธา นี่ตอนนี้ก็อยู่แยกราชประสงค์นะครับ พักเนาะ
เออครับ เพราะว่าบอร์เดอร์ก็เข้ามานี่เนาะ ทาง เรื่องนี้ก็แม่น ทางรถไฟ
พ่อมันก็เบิ่งวิวมันมักวิวรถไฟ หลาย ทางคนตอนนี้ก็พาพ่อเดินตรงสกายวอล์กเนี่ยมันจะยาวไปถึงนู่นเลยนะพ่อ สยาม ทางรถไฟเป็นทางเชื่อม
ยินข่าวอยู่ว่าสกายวอล์ก แยกราชประสงค์
เขาบอกว่าเดินเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยจากด้านหน้ามาจนถึงด้านข้าง โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเดินจนเมื่อยก็ยังไม่สุดเลยยังไม่ถึงเลยครับว่ายังไม่รอบเลย ใหญ่คักว่าคุณว่า
ເພິ່ນອອກບ່ອນໜຶ່ງ ໄປຕົກໃສ່ບ່ອນໜຶ່ງ.
ตอนนี้ก็พาพ่อเดินบนสกายวอล์กจากเซ็นทรัลเวิลด์ จะเดินไปทางสยามนะ เพราะว่าข้างล่างรถติดมากเลยเนี่ย ข้างล่างในทางไปสยามแดงเถือกเลยถนน
ติดยาวเลย
เดี๋ยวจะพาพ่อตาเดินชมวิว ชมบรรยากาศ วันนี้อากาศไม่ร้อนเนี่ย พาเดินเมืองกรุง เดินบนวอล์กเวย์สกายวอล์กเมืองไทย อันนี้ก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย เดินบนสกายวอล์กก็จะผ่านสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สกายวอล์กทางเดินเนี่ยว่าพ่อ มันบ่ต้องลงไปเดินข้างล่างเลยเห็นปะ ข้างเทิงนี่เดินสบาย ยามมื้อเว็นเดินก็บ่ฮ้อน
มันก็เห็นหมด
ทางลอยฟ้า
เบิ่งข่าวละ ทักษิณ
ก็เดินทางมาถึงจะถึงสถานีสยามแล้ว ซึ่งเดินบนสกายวอล์กมาจากเวิลด์เทรดทางนู้นเนี่ย เมืองไทยเนาะ ทางเชื่อมกันบ่ต้องอันนี้เลยพ่อ สบายเนี่ย ย่านแหล่งชุมชน แหล่งที่คนมาเที่ยวกันหลายเนี่ย ซึ่งเฮาเป็นรถไฟเห็นบ่ เนี่ยแหล่งที่คนมาเดินมาเที่ยววัยรุ่นว่าต่างชาติจะมาเดินล่อมแล่มแถวนี้แหละ มาหลาย นี่เป็นทางเดินสกายวอล์กเชื่อมกัน บ่ต้องลงไปเดินข้างล่างเลยเห็นบ่ เดินสบาย แต่ตอนนี้ก็พาพ่อตามา จะถึงสยามแล้ว ใหญ่บ่สะพานลอยพ่อ ใหญ่เนาะ สะพานลอยทางคนเดิน เดะ พาพ่อตาลงมาจากสกายวอล์กแล้ว เพราะว่ามันเชื่อมต่อกับ BTS สยามแล้ว คือเรายังไม่ได้ขึ้นรถไฟ เดี๋ยวเราจะไปเดินสยามพารากอนกัน พาพ่อตาเข้าลุยวันนี้ ตะลุยเมืองกรุง แอบหนีเมียเที่ยววันนี้ <laughs> พาพ่อตาลุย สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าก็คือลุยสยามพารากอนนะครับ สวัสดีครับ